เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว กีฬาสีครอบครัวของวิทยาลัยเซนฮี ก็มาถึงตามกำหนด กีฬาสีครอบครัวผู้ปกครองครั้งแรกของวิทยาลัยเซนฮีเริ่มขึ้นณบัดนี้นะ
คุณพ่อคุณแม่พี่สาวสู้ๆนะคะ สวัสดีทุกคนฉันคือผู้บรรยายที่ทุกท่านคุ้นเคยที่สุด น้องลอล่าเองค่ะ ดิฉันรายงานสถานการณ์การแข่งขันให้ทุกท่านได้ทราบนะคะ การแข่งขันรอบแรก วิ่งผลัดแต่ละครอบครัวจะส่งมังกรเข้าร่วมสามตน รวมถึงนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ด้วยนะคะ ระยะทางรวม สามพัน เมตร แต่ละตนวิ่ง หนึ่งพัน เมตร ครอบครัวที่ใช้เวลาน้อยที่สุดคือผู้ชนะค่ะ ขณะนี้กำลังแจกป้ายหมายเลข ผู้เข้าแข่งขันได้รับหมายเลขแล้วก็ติดป้ายนะไปยังจุดปล่อยตัวของตนเพื่อเตรียมพร้อมค่ะ ถ้างั้นแม่วิ่งไม้แรก หนูไม้สอง โอเค วิ่งไม้สามได้ไหมครับพ่อ
เมื่อกี้โนอาเกือบเรียกฉันว่าพ่อแล้วใช่ไหมอยากฟังอีกครั้งจังเลย
ได้แน่นอนอยู่ วิ่งผลัดเริ่มแล้วนะ จุดปล่อยตัวของฉันน่ะอยู่ตรงเนี้ย พวกเธอไปเตรียมตัวได้แล้ว
โอ้โอเค
โนอาไม่ต้องตื่นเต้น แม่ส่งจะไม้ผลัดให้หนูเป็นคนแรกได้เลยนะ ก็เชิญนักกีฬาไม้สองร่วมตัวกันทางนี้ค่ะ จะรออยู่ที่ไม้สามระวังตัวด้วยล่ะ
อย่าให้บาดเจ็บนะ
หืม ให้กำลังใจคุณพ่อหน่อยได้ไหม ก็ได้ค่ะ
การแข่งขันวิ่งผลัดครอบครัวเริ่มขึ้นณบัดนี้ขอเชิญนักกีฬาไม้แรก
เข้าประจำที่เส้นสตาร์ท คุณแม่สู้ๆ เข้าที่ ระวัง ดูนั่นสิครับผู้เข้าแข่งขันหมายเลขเจ็ดร้อยไว้จากเผ่ามังกรเงินออกตัวนำเป็นคนแรกเลยทิ้งห่างคู่แข่งคนอื่นๆไปไกลเลยค่ะ โอ้มีผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งไล่ตามติดๆก็คือผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสิบมิสตี้จากเผ่ามังกรอัศนีค่ะ
ไม่น่าเชื่อจะมีคนตามความเร็วรถไว้ทันฮะแน่นอนอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่เผ่ามังกรเงินของพวกเธอซะหน่อย ที่เชี่ยวชาญเรื่องความเร็วนะ เผ่ามังกรอัศนีเหรอเจ้าพวกก้างนี่ ถึงพลังคู่ต่อสู้จะไม่สูงนะ แต่เรื่องหนีเป็นที่หนึ่งในสนามรบก็ชอบโจมตีหลอกล่อกวนประสาทอยู่เรื่อย
เร็วเข้าผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสิบแซงเข้าผู้เข้าแข่งขันหมายเลขเจ็ดแล้ว นำอยู่หนึ่งสองช่วงตัวเลยทีเดียว คนหนึ่งเป็นเผ่ามังกรเงินอีกคนเป็นเผ่ามังกรอัศนี ทั้งสองเผ่ามีข้อได้เปรียบเรื่องความเร็ว ท่านจะคิดว่าผู้เข้าแข่งขันสองท่านนี้ ใครจะสามารถส่งไม้ผลัดให้ก่อนกันคะ
โอ้โหโหตราบใดยังไม่ถึงวินาทีสุดท้ายก็ไม่มีอะไรแน่นอน
เติ้งขันประธานจัดการแข่งขันกีฬาสีครอบครัว ชิ
ถึงจะบอกเป็นการแข่งขันเพื่อความบันเทิงแต่สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างทางสายพันธุ์ระหว่างเผ่ามังกรนะ ภรรยาผมแนะนำห่างขนาดนี้ ต้องดูก็รู้ผลแล้วหรอมั้ง คือภรรยาคุณเก่งมาก เออใช่แล้วภรรยาผมเก่งมาก ฮะ ฟังดูเหมือนมีอะไรทะแม่งนะ แต่ภรรยาฉันเก่งกว่าอีก
ทำไมเธอมีแรงระเบิดพลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้เหลืออยู่ได้ วิ่งนำอยู่ข้างหน้าตลอด แต่แรงต้านลมคงจะเยอะน่าดู ตามความเร็วเธอไม่ทันเหรอ
โอ้โอ้ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขเจ็ดลอสไวเซอร์ ใช้ร่างคู่แข่งเพื่อลดแรงต้านลม
เก็บแรงไว้ ก่อนระเบิดความเร็วในช่วงร้อยเมตรสุดท้าย และส่งไม้ผลัดให้ไม้ต่อไปเป็นคนแรกค่ะ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสิบส่งไม้เสร็จแล้วเช่นกัน ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสิบเอ็ดคิดว่าดีอานจะไล่ตามผู้แข่งขันหมายเลขแปดโนอาทันหรือไม่คะ ที่เหลือฝากพวกเธอด้วยนะ